แม่ใจดีมากที่ ของ ที่ให้ซื้อของเยอะๆให้หนู นี่ก็สะพายกล่องสุ่ม ไม่รู้เอ๊ะ เมื่อกี้ลุงอ่ะ อันนี้ แม่ซื้อกล่องสุ่มให้หนู ไม่รู้นะว่ามันเป็นจิ๊กซอว์หรือเปล่า แล้วชูชูซื้อให้หนูด้วย ลายน่ารักลายแมวมีสองด้าน แล้วก็ชูชูเปียกลูกเป็ด แล้วก็สี แล้วก็สมุด แล้ว ก็ยางลบ แล้วก็หนังสือคูโรมิกับไมเมโลดี้ แล้วก็ดินสอ 2B มี12แท่ง แล้วยางลบมี4แท่ง แค่นี้ แล้วมันเลื่อนได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดู แล้วมันถอดได้ด้วย นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีสี ดึงตรงลูกศร นี่ เห็นไหมเดี๋ยวหนูเทให้ดู นี่ แล้ว ตรงถุงข้างใน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวแกะให้ดู แกะ โอ้ แกะเลยว่า นี่แกะได้เท่านี้แล้ว แกะได้แล้วลุ้น ได้รู้ว่ามันเป็นอะไร อู้ นี่ที่หนูอยากได้พอดี จริงเหรอ นี่ มันเป็นจิ๊กซอว์นี่มันมาแล้ว
มันเป็นเลโก้
มันเป็นเลโก้มันก็มีอีกนะ นี่มีอีกเยอะเลยเขาก็มีวิธีการทำเขาก็มีการ์ด วิธีการทำแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู แผ่นใหญ่มาก นี่มีสองด้าน แล้วก็เขาจะมีเลโก้มาให้
แล้วหนูได้แบบไหนอ่ะไหนโชว์รูปให้เขาดูสิ
น่าจะได้แบบนี้นะตัว secret เพราะมันมีล้อของหนูมันมีล้อด้วย ขอหาล้อ นี่เห็นไหมล้อ นี่ที่หนูชี้ให้ดู นี่ จะมาแกะต่อเลมอนนะคะ
เมลอนพูดได้เลยค่ะ ได้เหมือนกันนะ
ได้ของ ได้ Happy Birthday to you
ไหนแบบไหนให้เพื่อนดูสิ
นี่
ได้แบบไหน
มีสองถุงนะ
กล่องแบบไหนกล่องแบบไหน เนี่ย แบบไหน
แบบนี้ค่ะ
ไหน ไหนมาที่กล้องสิ
แต่ว่าลูก
อ๋อ Happy Birthday
Happy Birthday ชอบค่ะ
ชอบไหม แล้วคุณแม่ซื้ออะไรให้หนูบ้างเนี่ย
ของที่หนูชอบเลย บ๊ายบาย ฝากช่องกดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนหอมหัวใจกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใช่ เดี๋ยวต้องได้อันนี้หรอ ไม่ เดี๋ยวเรายังไม่ได้แกะ